สวัสดีครับผม กราบสวัสดีอาจารย์เซนเขาเนี่ยคุณทุกคนนะครับผม วันนี้พากัน ไปใช้ครับอาจารย์นี่ครับอาจารย์วิชาญสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ไปใช้ครับวันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไป ซาเซิงซ่องมันลงไปส่งคนสี่ตัว
ครับผม
เออ
แล้วก็เอานกไปต้อนน้ำเนาะ
ส่งน กไปต่อความครับผม
ครับผม สวยเราผ้าอะไรบ้างฮอด
ครับ
มีแต่คนมาผ้าครับผมเห็นไหมเดี๋ยวขออนุญาตเอานกขึ้นนะครับแล้วเดินทาง
ครับ
นกไปส่งพระเจ้าครับ ไปส่งแปดเดียวดินบ่ น้องเขา
ซาเซิงเศร้าสนามที่เขต
ครับผม เอาครับเดี๋ยวเราติดตามครับผม แค่รหัสนี่อาจารย์เทพสวัสดีครับอาจารย์เทพ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอย่างใส่เอาอย่างหัด เอาอย่างหัดเดี๋ยวเราติดตามครับอาจารย์น้องเขาว่าไปสามอาจารย์ครับผม ครับผมแป๊บนึงครับ นี่ครับเตรียมอุปกรณ์ อาจารย์แจ้นบ่ไปว่าอาจารย์แจ้นนี่
จะเชื่อมาเลย
ดึงแห้งแล้วดิ
เอาไปทางไหน นะครับ
นั่นละเอาไปครับ
เตรียมอุปกรณ์ ทั้งลูกไปส่งทั้งลูกไปต่อว่ามีเสียหนึ่งก็อีก80ตัวนี้ไหม1 2 3 10ดีดีตัวนี้ อันนี้1,200เทียเลยวะ
ว่าตัวนี้มันขอบไปนี่แล้วขอบไปนี่นะ
โอ้
โลพัดอะไรตัวนี้
โยงมาพี่อาจารย์โยงมาพี่ สาวไอ้พงขึ้นเนี่ยโยงมาพี่
บ่ผมหรอก
ตัวนี้ไม่
พี่
โอ้ทำได้ทำไมก็พอแล้วนั่น
เออ
มันเด้อ
เออน่ะ
เกี่ยวไปหัน
เดี๋ยวเกี่ยว
มาใส่หันเลยบ่
แล้วก็ไปมัดใส่เกี่ยวอีกอันนึง
นี่
เกี่ยวอยู่
พร้อมนึง
ครับผม
ร้อยได้บ่
นี่ครับผม มือนี้มาอย่างอาจารย์นี่
โอ้มาส่งแล้วครับผม
มาส่งนมครับ
ให้ทุนพอ
ว่าสิถอยเขา
คือว่าสิแวะเอานกไปให้ลุงเงินบ่
ครับผม
ลุงอย่างก่อซื้อเรา
ลุงสมจิต
ลุงสมจิตเงินบ่
เอาลิ้วตันไปให้ผสม
เออคือว่าริวตันมันเป็นไอ้นกไอ้มันไข่แล้วบ่อาจารย์
ไข่เรามีสองหน่วยเป็นนกแม่แต่ว่าขันดีขันเบิดมือละ
ไข่ ครับผม
มันขันก็คู่อยู่มันหนูคู่คือนก
นี่ครับ ทางเข้าบ้านเรา
ครับ
มันละขันอยู่บ่
ขัน
แต่ว่าไข่แล้วอ่ะติ
ไข่
บอกเราไว้แล้วบ่
บอกไว้แล้วครับผม
ครับผม
กันบ่ได้โทรหาแล้วก็บอกไปแล้ว
นี่ครับ โทรหาเราเบิ่งบ่ นี่ครับผมก็สิเอานกมาแลกเปลี่ยน เนาะ
แม่นครับ
ผสมเบิ่งเราผสมเปลี่ยนเฮาผสมบ่เปลี่ยน ก็ให้เพิ่น ผสมนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ย ลูกอย่างมันขี่ตื้อเปล่าวะ
มีคนโทรเขาตัวนี้
โอ้ยจ้า
โอ้โทษ
ครับผมนี่ครับบรรยากาศทางเขาบ้านลุงสมจิตนะครับ มีนก ไอ้เลี้ยวตันนะครับผมมันได้ไข่ไปแล้วสองหน่วยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวไม้เราผสมเบิ้ง เราเป็นเพาะนกนะครับ เรามีนกเราดีด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
วางสั่นละดีอยู่
เสียงใหญ่
ต้องผสม
พ่อเสียงใหญ่แม่อยู่ตัด
เดี๋ยว เราว่าตีนบ่
ครับกำลังจะเข้าบ้านลุงแล้วนะครับ ครับเอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ ครับ
บรรยากาศ บ้านหนองเสือ นะครับผม
ครับ
พนมสารคาม แล้วก็ตั้งทีเดียวเอานกไปนี่เนาะนกไป ซ่องเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มื้อนี้มาสอง
ใช่ใช่
จุดประสงค์เลยมื้อนี้มาส่งนกความเก่านกไม้ลุง
ครับ
พ่อเลย
ครับมาส่งนกไอ้ลูกค้าเพิ่นสั่งเพิ่มนะครับ
เอาตัวไหนไหมเราก็
สามกุ๊กครับผม2 ไป
โอ้
3แล้วก็
โอ้ผมนั่งอยู่โปวดอยู่
ไอ้นิวตันครับผม
ครับผม
เพราะว่าลูกค้าเอาเพิ่นกาไอ้ เอาไปแล้วครับ บ้านนี้สิแม่นติดใจหรือจังใดก็คือว่าล่ะก็มาสั่งเพิ่มอีกครับผม
ครับผมเดี๋ยวลองไปถามเรื่องว่าเป็นยังไงนกไข่หรือมูบี
ครับผมไปถามตัวผู้เพิ่นเอาไปเนาะ
ครับผม ส่งถึงที่
ขายเดอะมูฟวี่
ครับผม
ราคาย่อมเยาแล้วก็ถ้าบ่เล่น รับขึ้นแล้วก็ให้สิเสียค่า
เสียเวลาเลยเนาะ
เสียเวลาอีก500ครับผม
เสียค่าโทรศัพท์ขึ้นนี่เลยเดี๋ยว
ครับผม
นี่ครับผม วันนี้อาจารย์เทพเป็นพลครับ
ครับ ครับ
นี่ อาจารย์เทพบุกโอ้อาจารย์เทพมางอนนี่คล่องขนาดเลย
ตามทางเลยแหละครับตามทางเลยแล้ว
ตามทางได้แล้วครับผม
เรากำลังเข้าบ้านคุณลุง
นี่ครับผมกำลังเข้าบ้านลุง นี่ลุงกับยาย
โอ้ใครสีงาม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวลงรถก่อน ครับผม นี่มาถึงแล้วครับบ้านตาเหมือนเดิม
ลุงสวัสดีครับลุง
ตาสวัสดีครับ
สวัสดี
นี่ครับผม <laughs> นี่ครับผมวันนี้มีนกมาเพิ่มไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ไปหาที่ไหนเลย
ได้ออกต่อไหมวันนี้
ไม่ได้ออกเลยไม่ลมมันเพิ่งจะอยู่เนี่ยมันวุ้งวิ่งมันลมจัง
อ๋อครับนี่ครับคุณตาสมจิตครับผม
ลมโยกเยกโยกเยกกันเท่านั้นแหละ
ยังไม่ได้ออกต่อลมมันเนาะ
ลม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 
ลมครับผม
ลม
ครับน้องคุณตา นี่พระเอกนี่นะ
ไม่ไปเอกก็เอาตัวนี้ต่อได้มา
เหรอเฮ้ยแต่สีมันสวยจังเลยตัวนี้
จ้าจ้าจ้าเขามาถามว่าหลายคนแล้ว
เหรอ
จะไปทำนกต่อ
ครับผม เดี๋ยวขอดูนกหน่อยนะครับ
ครับได้
นี่ครับ
นี่ลูกผสม
ลูกผสม
คัดออกมา แม่ไข่แก้ว
ไข่แล้วเหรอ
ไข่แก้ว
ที่ว่าไอ้ใหญ่นะ
นั่นแหละ
ไอ้เจ้าใหญ่ของเรานะโอ้โห
จ้าไข่แก้ว
ไข่แล้ว
แล้วคัดลูกออกมา
ไอ้ลูกทนน่ะที่ว่ามาวันนั้นเอาออกมาแล้วเหรอไปดูหน่อยไปดูหน่อยดูหน่อย
อยู่นี่ มาดู มาดูได้เลย
เห็นอาจารย์เขาไอ้คุยกันแล้วใช่ไหมนั้นเราริวมา
นี่ไง
มีไข่ด้วยนะริว
คัดลูกออกนี่ไง
เนี่ย
นี่
อ๋อเนี่ยเหรอที่มาวันนั้นน่ะ
ใช่เนี่ย
โอ้โตเร็วไอ้จังเลย
นั่นแหละอันนี้เอา
ลงขันแมงวัน
เยอะเลยนะผสมนี่เดี๋ยวมาดูไข่อีก
ไข่แล้วเหรอ
ไข่แล้วนี่
นี่ครับลูกเจ้าใหญ่ใครสนใจครับ
ใช่นี่ออกให้หน่อยก็ดูออกให้เขาก็ดูไข่หน่อยลูกเร็วเร็ว
อ๋อ
ออกมาดูไข่หน่อยเร็วออก
ครับผมโอ้ยังอยู่ในรังนั่นครับโอ้กี่ใบครับเนี่ย
แหม ออกไข่นั่นต่อสองใบดี เห็นไหม
ครับผม นี่ครับผมไข่ลูกเจ้าใหญ่
จ้า
โน่นเจ้า
เจ้าใหญ่ใหญ่
ครับผม
ใหญ่เอา
โอ้ คุณ
เร็ว
นี่ครับใหญ่
เร็วขันเปล่า
โอ้สวยจริงๆเลยแม่เดิมไหมเนี่ย
แม่เดิมนั่นแหละแม่ของนั้นนะ
แม่เดิมใช่ไหมครับ โอ้โห สวยตั้งตัวเมียก็สวยเนาะ
นี่ตัวนี้ตัวเนี้ย
แล้วตัวนี้เมียเนาะนู่นเจ้าใหญ่เนาะ
นู่น เจ้าใหญ่
โอ้โหใหญ่สมชื่อเลย
เสียงดังเสียงดังเสียงใหญ่
เว้ยเลยใหญ่มาใหญ่มา ใหญ่รู้ป่ะ โอ้ยสุดยอดครับนี่ครับ
นี่รู้แต่โครงแฝงมันนี่มันก็ขันแล้ว
เห็นไหมครับ
จำแล้ว
นี่ดูไข่ดูไข่ครับ
นี่ครับไหนไหนอาจารย์ที่เรามาจากบางนานี่ครับ
ดูตันนะเนี่ย
โอ้ยมันไม่ออกแล้ว
ไม่จะเป็นหลักฐานว่าเป็นตัวเมียไง
ไปซื้อตัวเมียมาเลย
ตัวเมียได้เนี่ย
ใช่ตัวเมียดูแป๊บเดียว
ครับ
เนี่ยตาพายมันจะกงตาปั๊บจะเป็นตัวผู้นั้นสังเกตง่ายตาใต้ตานี้จะตาพายเนี่ยตาพายไปนั่นตาใต้ตานี้จะกับตัวเมียเลย
ครับ ครับ
ตัวเมียใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวเมีย
สะพายแทงลงล่างเนาะ
แทงลงล่างไง
นี่ครับไข่สองใบครับ
ตัวผู้นี่มันจะเข้านี่ตัวผู้มันจะเข้าตาดำเลย
ครับผม
ดูง่าย
นี่ครับไข่มีสองใบ
ไม่ต้องมาหอก ไม่ต้องมา
เจ้าหลิว
เอาแล้วนี่
นี่ครับ
เอานี่ตายตัวนึงเดี๋ยวเอาให้อยู่ตรงนั้นแหละ
ตัวนี้ที่จะเอามาให้ตาผสมอ่ะ
จ้า เอานี่นกกลุ่มเนี่ยเอาไปกี้เรียกไปกี้จุดไปกี้เนี่ยเอาไปเลยไปเสียงความหวังได้สวยๆเป็นกลุ่ม
นี่ครับผม
เขาไปเรียกได้แล้วเดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้าเขาไปเรียกไปต่อได้เลย ให้ตัวนี้เลยเขาให้ดีเราขายดีเขา ไม่เอากัน ไม่ได้มาขายนี่ เดี๋ยวนั้นให้ตัวนึงเอา เดี๋ยวให้
เอาอันนี้เอาเปลี่ยนติตา
เอาก็เปลี่ยนให้เขา
เปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
เปลี่ยนให้ก็เลยให้เขาสองตัวด้วย
โอ้นี่ครับเอาหลิวมาเปลี่ยนโอ้ตัวนี้สวย สวยว่าอาจารย์เทพว่า
นั่นกลุ่มแล้วเขาเนี่ยปื้นเลย
ตัวนี้เตี๋ย
เอา นี่ตัวนี้เอานี่เอาเสียงเล็กๆเอาไปเอานี่ให้อีก
เสียงเรียกเตี๋ย
เนี่ยเสียงเล็กๆสวยๆนะ
ตัวนี้เสียงไหนนี่ตา ตัวนี้เสียงไหน
แล้วนี่เสียงกลาง
เสียงกลางใช่ไหมครับ
ไม่คอนไม่ใช่คอนทั้งใหญ่
อืม
ไล่เขาเลย
ไม่ต้องไล่แล้วจับเลยเดี๋ยวจะจับให้ เหมือนมันจะจับง่าย
จับวงจับเลยวะ
จับเลยเห็นฉันจับเลยนะแมวแต่มัวมาไล่อย่างเงี้ยไม่ทันเขาหรอก
แล้วจะมาเอาลูกเจ้าใหญ่นี่ดีกว่า
ไม่ทันจริงไม่ทันเขาหรอก
นกยังอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ยนกอ่ะ
อยู่เหมือนเดิม
โอ้โห
ยังไม่ค่อยอยากจะขายเท่าไหร่เราใจยังนั่นอยู่
ทำไมพวกขันเลยเนี่ย
ให้มันคูกรึบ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 แล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยแน่นอน ยังพอฟังได้เนี่ยตัวนี้
นกยังเหมือนเดิมนะครับผม เต็มเลยครับนกคือเก่าเลย
ดีไปเลยเนี่ยต่อได้เนี่ยตัวเนี้ยเสาไม้ด้วย
โอ้จะตัวงาม
เอาไงใช่ไหมเอา เอา
นี่ครับ ลูกเจ้าใหญ่ ตัวนี้ ยายสวัสดีครับยาย
จ้าจ้า
ทำอะไรเนี่ยวันเนี้ย
เนี่ยก็จะปล่อยข้าวให้นกให้ไก่
อ๋อ <laughs> หน้าที่ของเราเนี่ยนี่ดิ
นี่ทำนาไข่เนี่ยมันแรงจัดแล้วมันไม่ได้ดอกหญ้าทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนอะ ข้าวอะไร
ข้าวมะลิจ้ะ
อืม
เนี่ย
ครับผม
มันไม่ได้ดอกหญ้าแล้วกวาด
เออเราต้องมาผัดเนาะ
ต้องกวาด
ผัดทำความสะอาดเลยเนาะ
ไล่ง่ายอยู่
เอาลอง
ข้าวโรตีกล่องหนึ่งอาจารย์เทพ เข้าไป
โอ้มันทำอะไรแล้วเด็ดมาเด็ดมา
เออเอาดึง
เรา
<laughs> ให้เราจับเลย
ไปดีเองมันเนี่ย
ใส่สามกุกก็ใส่
เนี่ยเอาดูดิ ก็ไม่ขออะไรก็มากมายนะ เออ นกเมียต่อกันนั้นนะยังเคยนะ พอตัวผู้มา หมดแต่เลย
นี่แหละ ริว
ไม่จริงอ่ะว่าตัวเมียต่อได้ต่อได้ไม่เสียใครหรอก
เห็นตัวผู้มานิ่งเลยเตี๋ย
โอ้ยก็พอตัวผู้เข้ามาเอ้ยหมอบ
เลย
แม่ใจก็ขึ้นหลังดู
ในสามกุกตัวไหน
นี่
นี่ที่สามกุก
นี่แหละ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  นี่แหละสามกุกแท้ๆเลยแหละแล้วสามกุกเพาะไม่ใช่ไม่เพาะเพาะด้วย
เสียงมันเพราะเหรอ
แล้วเสียงเพาะเสียงฟังทนแล้ว แล้วก็เอามาก็ขอพันเดียวเท่านั้นแหละ
หัวขาวพร้อม หัวด่างพร้อม
ตัวนี้ไม่มีเสียไม่มีอะไร มันก็ที่ว่าจะให้เนี่ยของดีถ้าไม่ดีก็ไม่ให้แต่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรจังหะ
เอาว่าอาจารย์
เนี่ย
โอ้ผูกปวกขาใส่ด้วยเหรอ
แล้วปลูกเสมอเสมอด้วย คอทางกลางๆไง
เหรอ
ไม่ใช่คอถึงโต
งามเลยเนาะ
นกป่าเหรอ
นี่สามกุกแล้ว
นกป่านะ
นกปลาสิ
ป่า
ถ้าไม่ใช่ปลาแล้วก็เอามาคืนเลย ฉันไม่ย้ายบ้านหนีของจริงของปลอมเอากันอย่างง่ายๆ
อายุกงไหนไปไหนแล้วตาตัวนี้
นะ
อายุกงไหนไปไหนแล้ว นี่
เอ๊ะมันก็เพิ่งจะต่อได้มาประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย2 เดือนกว่าๆ3 เดือนนี่
เอาไหมล่ะ
ได้ดูอย่างคลิปอ่ะ
พวกผมไม่ได้พูดเล่นนะเป็นคนจริง
ถ้าจะมาเอาก็ให้ขอให้เอาตัวนี้ก็เอาตัวนี้ไว้ถ้าเอาตัวนี้ก็เอาตัวนี้ไว้
ครับผม
ให้เขามาเลือกเอา
ครับเดี๋ยวเขาก็มาใหม่ครับมาใหม่
แต่ตัวเนี้ยเพราะว่ามันได้มา 2-3 ตัวแล้ว
ครับครับ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อยังไงก็ขอบคุณคุณตามากครับผม
จ้าจ้าหวัดดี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 
ดีครับผมยาย ดีครับผมแล้วเราไปนี่ก่อนไปธุระก่อนครับผมครับผม
จ้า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  เนี่ย
นี่ครับลูกบ้านคุณตาครับผม
มาแล้ว
ครับผม
พวกบอกผมมาเลยเด้อ
ครับผม
มาเลยมาเลย
นกเยอะเนาะตาเนาะแบบนี้
จ้าจ้าจ้าเร็วเอา เอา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 เร็ว
โอ้โห
มาเร็วเนี่ยลูกครึ่งมาเล่นดีกันลูกปลา
อันนี้ลูกผสมเหรอ
ลูกสมดิ ถ้าคนสนใจติดต่อได้ในนานเนี่ย
ครับผม อืม โอ้โห
แล้วจะเก่งยิ่งเก่งกว่านกป่าอีกเนี่ยของเนี่ยมาเอ้าเนี่ยตัวมึงจะเต็มแล้วเนี่ย
ครับผม เหรอ
เนี่ยตัวมึงเต็ม
อายุกงเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ฮะ
อายุกงเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่แม่งประมาณ เรา2 เดือนเสร็จ
เหรอ
เนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า เอ้าไม่โกหกกันหรอกนะเนี่ยเอ้า
ครับผม
เอ้าแต่หน้า 2-3 เดือนเนี่ยตัวเนี้ย 2
นะ
ตัวไหนคันอยู่นู่น
เดือน
ทำเราเห็นไหมผมมาให้